เป็นยังไง ตอนนี้ประมาณ5โมงนะครับ ผมออกจากร้านเช่ามอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมเข้ามาที่นี่เอิ้นเขาจองผ่านไว้ให้ก็คือ นามอาจจะออกเสียงผิดนะ Namma Vong Guest House นะครับ ห้องพักที่จองไว้ที่เช่าไว้ก็คือราคาประมาณ 600,000 กีบนะคืนหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไง ขออนุญาตถ่ายคลิปไปลงได้ไหมครับ คลิปท่องเที่ยวนะฮะ นี่จะพาไปดูข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่มอไซค์จอดไว้ข้างนอก ห้องที่ อยู่เนี่ยอยู่ข้างบนชั้น2นี่ เฮ้ห้องนี้นะครับ เป็นห้องแบบ เตียงคู่ แยก2เตียงนี่ อุ๊ย ปิดดังไปหน่อย ก็ถือว่าโอเคนะราคา 600,000 กีบ
500,000อ๋อใช่600,000
ปกติก็ปัดมา 600,000 กีบ
อืม
โอเคคงไม่ได้ใช้เวลาอยู่ในห้องนานนะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำหน่อยสิ ห้องน้ำเป็นยังไงบ้างโอ้โหมีอ่างจากุชี่ด้วย <laughs> โอ้โห เฮ้ย ไอ้ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ย
ที่อาบน้ำใช่ไหม
ไอ้นี่น่าจะเป็นแก๊สนะระบบแบบเดานะครับข้างในระบบแบบแก๊สไม่งั้นมันต้องมีหม้อต้มข้างในเนี่ยมันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ สุดยอด โอเคโคตรหิวเลยเดี๋ยวออกไปกิน ส้มตำกันดีกว่าตอนนี้